ประโยชน์ของการกินไซเลียม ฮัสค์ สิบ ข้อมีดังนี้ หนึ่ง ช่วยบรรเทาอาการท้องผูก ไซเลียม ฮัสค์เป็นใยอาหารชนิดละลายน้ำได้ เมื่อรับประทานเข้าไปจะดูดซับน้ำและพองตัว ทำให้อุจจาระมีขนาดใหญ่ขึ้นและนุ่มขึ้น จึงช่วยในการขับถ่ายได้ง่ายขึ้น สอง ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ไซเลียม ฮัสค์สามารถช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดได้ จึงช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม สาม ช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอล ไซเลียม ฮัสค์สามารถช่วยดูดซับคอเลสเตอรอลในทางเดินอาหารได้ จึงช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอลให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม สี่ ช่วยลดน้ำหนัก ไซเลียม ฮัสค์สามารถช่วยทำให้รู้สึกอิ่มท้องได้นานขึ้น จึงอาจช่วยลดน้ำหนักได้ ห้า ช่วยป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด ไซเลียม ฮัสค์สามารถช่วยควบคุมระดับน้ำตาลและคอเลสเตอรอลในเลือด ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด หก ช่วยป้องกันโรคมะเร็ง ไซเลียม ฮัสค์มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันเซลล์จากการถูกทำลาย จึงอาจช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้ เจ็ด ช่วยบำรุงผิวพรรณ ไซเลียม ฮัสค์สามารถช่วยดูดซับสารพิษในลำไส้ ซึ่งอาจช่วยให้ผิวพรรณดูสดใสขึ้น แปด ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ไซเลียม ฮัสค์มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย เก้า ช่วยบรรเทาอาการท้องเสีย ไซเลียม ฮัสค์สามารถช่วยดูดซับน้ำในลำไส้ จึงอาจช่วยบรรเทาอาการท้องเสียได้ สิบ ช่วยเพิ่มปริมาณแบคทีเรียที่มีประโยชน์ในลำไส้ ไซเลียม ฮัสค์เป็นพรีไบโอติก ซึ่งเป็นอาหารของแบคทีเรียที่มีประโยชน์ในลำไส้ จึงช่วยเพิ่มปริมาณแบคทีเรียที่มีประโยชน์ในลำไส้ อย่างไรก็ตามผู้ที่รับประทานยาลดน้ำตาล หรือยาลดคอเลสเตอรอล ควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานไซเลียม ฮัสค์ เนื่องจากไซเลียม ฮัสค์อาจส่งผลต่อการทำงานของยาเหล่านี้ได้ ลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ